ตามราชดำรินะคะ อย่างแท้จริงค่ะ อันนี้สักครู่นะคะเพื่อนๆขอกางร่มก่อนนะคะฝนมันตกค่ะ เรียบร้อย พาเพื่อนๆไปชมต่อนะคะโคกหนองนา อันนี้คือขุดเองใช้มือขุดใช้บักจกขุดนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้ใช้รถเลยนะคะนั่นน่ะค่ะคนขุดนะคะ อันนี้คือผ่านการอบรมจากโครงการพระราชดำริจากกรมราชทัณฑ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ดราม่านะคะ คนเราเคยทำผิดได้
นี่ก็
แต่ตอนนี้ก็กลับตัวกลับใจแล้ว สังคมต้องให้อภัยนะคะเพื่อนๆ ต่อเลยอำนวย
นี่ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ ก็คือขุดบ่อให้2บ่อนะกำลังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ในพื้นที่2งานนะอันนี้ในพื้นที่2งาน ก็คือจะมีทั้งบ้านอยู่อาศัย นี่นะครับ มีทั้งบ้านอยู่อาศัย นะครับ บ้านอยู่อาศัยด้วย แล้วก็พร้อมกับนาข้าวไว้ปลูกเพื่อกินเองนะ จะได้ไม่ต้องซื้อเขานะครับ
อันนี้คือบ้าน
แล้วก็ นี่ ก็เป็นอาชีพอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่พวกผมกำลังเริ่มทำกันนะครับ
พาไปดู
ก็คือ เตาเผาถ่านนะครับเพื่อนๆ นี่ เตาเผาถ่าน ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า ทุกอย่างนี่คืองาน handmade หมดนะครับ คือขุดเองทำเองก่อเองนะครับ เอาขึ้นเองนะครับ ใช้เองด้วยนะ เพราะขายยังไม่ได้นะ
เตาเผาถ่านนะคะ
นี่ฮะเตาเผาถ่าน
ข้างในก็จะลึกมากใหญ่มากค่ะ
นี่นะครับ เตาเผาถ่าน เอาไว้สำหรับหลบตำรวจนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เอาไว้หลบตำรวจนะครับ หรือว่าเอาไว้ บังลมอะไรไม่ใช่นะครับ เพราะในนี้ก็สามารถลงไปก็จะได้ประมาณ20กระสอบนะครับ ไม่ใช่สุสานนะ อันนี้ไม่ได้เตาเผานะ ไม่ได้ว่าสอบนะครับ ไม่ใช่สุสานนะ อันนี้ไม่ได้เตาเผานะ ไม่ได้ว่าเตาไว้สูบม้าไม่ใช่นะครับเพื่อนๆเพราะผมเลิกแล้วนะครับม้า เลิกขายเลิกสูบแล้วนะครับ ตอนนี้เลิกแล้วนะ แล้วก็ ตอนนี้มันเตาเนี่ยมันจะได้ประมาณ20กระสอบเท่าขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็คือไม้ที่ตัดไว้นะ รอให้มัน อากาศมันแห้งๆกว่านี้หน่อยนะฮะถึงจะเอาไม้ลงนะ เพราะตอนนี้มันยังเปียกอยู่นะ อันนี้เป็นไม้มะม่วงนะ อันนี้ต้นมะม่วง อันนี้เป็นไม้รวมนะครับ เพราะตอนนี้ถ่านก็กำลังขึ้นอยู่นะถ่านกระสอบละ200แล้วนะ ส่วนไม้มะม่วงนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ170 180นะครับ แล้วแต่นะ ก็ เยอะอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ตัดไว้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ มีหลายอย่างอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะก็ไม่ใช่ของผมนะของเขา ไม่ใช่ของผมนะครับเป็นพื้นที่ติดกันเฉยๆไม่ใช่ของผมนะครับไม่ใช่ของเราด้วยนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็กั้นไว้นะสำหรับปลามันออกนะครับก็เลยต้องเอามากั้นไว้ครับเพราะปลามันไหลไปนู่นแล้วนะครับ ถ้าเกิดมาตรงตอนเย็นนี้ถ้าฝนมาตกอีกนะครับก็สามารถเพื่อนๆก็ผ่านมาแถวนี้ก็สามารถเอา มาดักไว้แถวนี้ได้เลยนะเพราะปลามันขึ้นนะครับ
อันนี้ล้ออะไรเนี่ยล้อเป็นอะไรเนี่ยเข็นมาก
นี่ก็ ล้อไว้เข็นโดยตรงนะเข็นไม้นะครับ
ไม่ได้เห็นม้า
ไม่ใช่เข็นม้านะเข็นไม้ ส่วนนั้นก็เป็นเลขาส่วนตัวครับเอาไว้ขุดโดยตรงนะอันนั้น เอาไว้แรงงานนะฮะเอาไว้ใช้ขุดโดยตรงนะ
ไปคือสวัสดีค่ะเพื่อนๆเข้ามาชมและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อันนี้คือโคกหนองนานะคะ โคกหนองนาตามรอยพระราชดำริรัชกาลที่10นะคะ
กดหัวใจให้หน่อยนะครับเพื่อนๆ
กดหัวใจให้ด้วยนะคะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อย
สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาศึกษามาดูงานนะครับมาดูวิธีการก็ได้นะฮะ
มาดูวิธีการขุด
การใช้บักจกขุดมันเหนื่อยขนาดไหนนะ
<laughs> ไม่มีรถไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ
นี่ก็เป็น พืชผักที่ว่าไอ้นี่ไว้เองนะปลูกไว้กินเองครับ แล้วถ้าเกิดเหลือ
ทุกอย่างไม่ใช้สารเคมีนะคะคือใช้ คือปลอดสารเคมีทุกชนิดนะคะถ้าปลูกถ้าผักทุกอย่างที่ปลูกในเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ
กดหัวใจให้หน่อยนะกดติดตามให้นิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะอาจจะข้ามไปยังไงล่ะ
ตอนเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่า
โอ้ดู
เราไม่ได้ใช้แรงงานเครื่องจักรเลยนะฮะเราใช้แรงงานคนอย่างเดียวนะครับใช้มือขุดนะครับ
ใช้บักจก
ใช้บักจกขุดนะฮะ
เอาข้ามไปสิ
นี่คือบักจกนะบักจก นี่นะครับเพื่อนๆอันเนี้ยบักจกนะครับ
บักจกที่ขุด
นี่ครับเป็นเล็กๆแค่นี้นะครับบักจกนะครับ
<laughs> บักจก
ก็เลยแบบว่ามันก็เลยแบบว่า ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตอนนี้ผักที่หว่านไว้ก็กำลังเริ่มขึ้นนะครับ
มันจะลื่นไหมวะเนี่ย ฮึด ผักอะไรเนี่ย
อันนี้
นี่คืออะไร
ผักกาดนะครับผักกาด นะครับ ผักกาดนะส่วนอันนี้เขาเรียกว่าต้นไอ้นี่นะครับต้นหอมแปรนะเอาไว้ใส่กับต้มยำนะพวกต้ม
ไม่ใช่เขาภาษาไทยเขาเรียกว่า ผักต้นเอ้ยผักชีฝรั่ง
ไม่รู้กันนะครับ
ใช่ใช่ผักชีฝรั่งผักชีลาวว่าวะ
ใช่ไม่ใช่ผักชี เรา อันนี้ก็
เอ้ยผักชีฝรั่งผักชีฝรั่งเออคนไทยเรียกผักชีฝรั่ง อันนี้ต้นข่า
อันนี้ก็ต้นหอมนะครับส่วนอันนี้ก็มีเป็นปลาฮะแต่ตอนนี้ก็มันออกมาข้างนอกหมดแล้วนะครับพอปีนออกมานะฝนมันตกแรงมากเลย ฝนตกขึ้นมาแรงมันเลยทำให้นี่ ตลิ่งมันจะพังอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ตะลิงจะพัง
เนี่ยมันจะพังอยู่แล้วเพราะว่าน้ำมันไหลเซาะลงไปนะ
อันนี้เพิ่งจะทำ
อันเนี้ย ส่วนอันนี้ก็คือซุ้มยาดองนะครับเพื่อนๆ เอาไว้สำหรับปาร์ตี้สังสรรค์กันนะครับ
<laughs>
ไว้เป๊กโดยตรงนะอันนี้นะ
ไว้เป๊กโดยตรงนะคะ อันนี้เหรออันนี้ต้นหอม
ไว้เป๊กไว้เติมไว้อะไรพวกนี้ครับตรงนี้นะ แต่ต้องหลบอันนี้นิดนึงนะครับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เยอะนะ
<laughs> ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ใช่ไหม
เขาชอบย่องมาตอนคืนนะครับต้องระวัง
นี่นะคะบ่อมีอยู่2บ่อนะคะบ่อเลี้ยงปลาปลาดุกค่ะแต่ตอนนี้ปลามันปีนออกมาหมดแหละ ออกมาบ่มาเนี่ย
อยู่ตรงร่องใกล้ๆ
มาล่องน้ำเนี่ยค่ะล่องน้ำเนี้ยก็คือเอาไว้รดผักรดอะไรอย่างเงี้ยนะคะผักคือเราเอาปลูกแล้วเอาไว้กินเอง
ตอนนี้ข้าวมันกำลังจะออกแล้วฮะข้าวกำลังท้องแล้วตอนเนี้ย
อ่ะพาไปดูข้าวสิ
พาไปดูข้าวก่อนพาไปดูข้าวก่อนนะ
พาเพื่อนๆไปดูข้าวก่อน
ไปดูข้าวที่ปลูกไว้กินเองนะครับถ้าเหลือจากกินก็จะขายนะครับ
แต่ก็ส่วนมากจะขายหมด
ขายก่อนกินนะครับ
<laughs> ส่วนมากไม่ค่อยกินอะไรหรอก
ส่วนมากก็จะไม่ค่อยก็คือรถเกี่ยวเสร็จปุ๊บก็จะเข้าลงสีเลยนะฮะ ไม่ได้ขึ้นเล้าเท่าไหร่นะครับ แล้วรถเกี่ยวปุ๊บก็คือเจอที่ลงสีเลยนะครับชั่งน้ำหนักเลยนะ แต่ตอนนี้ข้าวมันราคาลงนะครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยน่าขายเท่าไหร่นะ
แต่ก็ขายอยู่ดี
ขายอยู่ดีนะครับ ก็ยังดีนะครับยังมีข้าวขายนะครับผม นี่นะเพื่อนๆมาดูนี่ครับ
วิถีชีวิตของ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนลูกชาวนานะคะแต่ก็อยู่อย่างสบายใจอย่างดิฉันนะคะเป็นลูกคนกรุงเทพนะคะยังติดใจการใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดนี่เลย
ข้าวนะครับ นี่ฮะ
นี่นะคะข้าวหลังบ้าน
ข้าวนะเพื่อนกำลังจะออกรวงแล้วฮะมันเริ่มท้องแล้วนะมันเป็นกอแล้ว แต่บอกก่อนนะว่าอันเนี้ยไม่ได้มีเคมีนะครับ
เนี่ยค่ะข้าวหลังบ้านที่ปลูกไว้กินเอง
เป็นข้าวนี่นะครับผมเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะข้าว เกษตรอินทรีย์นะ
อ๋อข้าวเกษตรอินทรีย์
ปลูกแบบออร์แกนิกอะครับ แบบว่าตอนนี้กำลังดูอยู่นะฮะว่าจะเอากัญชาปลูกหรือเปล่า
เออ
ต้องดูก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเสรีแล้วแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าที่นี่มันจะขายได้ไหมนะครับก็เลยยัง
เพราะว่ามันปลูกกันทั่วบ้าน
เต็มไปหมดเลยนะ
ปลูกแล้วส่งออก
ก็เลยยังไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่
เฮ้ยบอกเพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดสนใจสนใจที่จะ
เข้ามาศึกษาดูงานเข้ามาได้นะครับผมที่บ้านนากระเดานะฮะบ้านนากระเดานะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม
อืม
พอตอนเนี้ย แถวเนี้ยมันก็ เริ่มเจริญแล้วนะครับ ก็คือคนเริ่มออกมาอยู่ที่ทุ่งนาหมดแล้วนะฮะเพราะอยู่ในบ้านไม่ได้แล้วนะครับเขายึดนะครับ เขาไปจำนองหมดนะครับ ก็เลยเขายึดก็เลยต้องออกมาอยู่ทุ่งนานะครับผม เนี่ยนะครับปลาเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเห็นปลาไหม เนี่ย เห็นไหมเพื่อนไอ้ที่มัน น้ำสั่นไหวนี่คือปลานะครับผม เป็นปลานะปลาดุกนะครับปลาดุก
อันนี้คือท้องร่องนะคะเอาไว้
ตอนเนี้ยก็ขายได้นะครับมีคนมาซื้อแล้วนะปลาดุกนะเริ่มมีคนมาซื้อแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดวันนี้ฝนยังตกอีกก็อาจจะไม่ได้ขายนะครับคงจะปีนออกหมดนะครับ ต้องเอากระสอบมาครับดักรออยู่แถวนี้ก็ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับมันก็จะ ไปตามน้ำนะครับมันน้ำไหลออกทางนี้นะครับ ก็รอดูได้เลยนะคืนนี้ผมก็จะมาเหมือนกัน
<laughs>
จะมาเหมือนกันนะครับปลาดุกนะครับปลาดุก
แต่มันยังเล็กอยู่เลยนั่นๆๆดุบดับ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 
แต่เลี้ยง อันนี้ เลี้ยงแบบว่าไม่ได้เอาหัวอาหารให้มันกินนะครับคือให้มันหากินเองนะก็คือเอาปวกเอาอะไรตามเนี่ยฮะเอาให้มันกินนะครับเหมือนไก่เลย เอาให้มันกินนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นซิงค์นะครับซิงค์ล้างจานแบบว่าอันนี้งานมือนะครับ handmade โดยตรงนะอันนี้
อืม
งานซิงค์นะซิงค์ล้างจานนะครับผม ก็ มันก็จะมี ส่วนเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากขายนะครับ ก็อย่าลืมขายของเก่าขายของเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียพวกโทรทัศน์ตู้เย็น แอร์อะไรพวกนี้นะฮะในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพื่อนๆสามารถติดต่อมาได้เลยในแฟนเพจ Facebook ของผมนะครับก็คือร้านทรัพย์รุ่งเรืองพาณิชย์ กับใน TikTok นี่ก็ได้นะครับก็คือทักเข้ามาเลยนะฮะผมมีแอดมินตอบอยู่ตลอดนะครับผม มีตอบอยู่ตลอดฮะแล้วก็ รับรองว่าผมไปรับถึงที่นะครับถ้าเยอะถ้าอะไรเราราคาเราคือเพื่อนๆอยากสอบถามก็คือสามารถติดต่อสอบถามได้เลย โอเคนะครับผมสำหรับไลฟ์นี้นะ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมมาไลฟ์ดูฮะมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะฮะว่า ตอนเนี้ย เวลาเอาไม้ลงเตาเนี่ยเขาลงกันแบบไหน
อืม
นะครับแล้วจุดเตายังไง นะครับผมเดี๋ยวไลฟ์หน้าเดี๋ยวผมมาเอามาให้ดูสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอบคุณครับ